ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับกล่องควบคุมนะครับ หัวพ่น ยานะครับหัวพ่น ใช้สำหรับหัวฉีดนะครับฉีดพ่นยานะครับ ก็จะมีนะครับ รีโมทนะครับ flysky นะครับ แล้วก็มีตัวรับนะครับ receiver นะครับตัวรับนะครับ แล้วก็มีบอร์ดนะครับบอร์ดควบคุมมอเตอร์นะครับตัวนี้2 channel นะครับอยู่ในบอร์ดเดียวนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ สายไฟเข้านะครับตัวนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น สายไปที่มอเตอร์นะครับ ก็มี 2 คู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีรีเลย์นะครับรีเลย์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ แล้วก็มีโวลต์มิเตอร์นะครับ สำหรับการใช้งานครับ การใช้งานนะครับก็ พอเปิดสวิตช์นะครับ ก็คือ ต่อไฟ 12 โวลต์เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ โวลต์มิเตอร์ก็แสดงแรงดันนะครับ ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 10.6 นะครับ ไฟแสดงสถานะที่บอร์ดก็ติดนะครับ ตรง receiver ไฟก็ติดนะครับ receiver ไฟติดนะครับ บอร์ดควบคุมมอเตอร์ไฟติดนะครับ ต่อมานะครับ มาในส่วนของ รีโมทควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณนะครับ สำหรับการควบคุมนะครับ ผมจะต่อไว้2 channel นะครับสังเกตว่ามี สายไฟ2ชุดนะครับต่อเข้าโหมดนะครับ บอร์ดนี้มี2 channel นะครับแล้วก็เราใช้2ช่องสัญญาณนะครับ ก็มีช่องสัญญาณที่1นะครับก็คือยกขึ้นยกลงนะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ เห็นครับสังเกตว่า ยกไปหน้าไปหลังนะครับ ไฟจะติดนะครับ ติดอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ เดี๋ยวโยกไปซ้ายขวาไฟจะติดฝั่ง ซ้ายมือนะครับ นี่ครับ เนี่ย ถ้าเรา ต่อมอเตอร์นะครับ จะมีมอเตอร์สองลูกนะครับที่ออกจาก บอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเราต่อมอเตอร์มอเตอร์ก็จะหมุนทันทีนะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณที่ผมบอกว่า ไฟ จากบอร์ดนี่ครับจ่ายเข้าไปที่มอเตอร์แล้วครับ นี่ครับ สำหรับการปิดเครื่องนะครับ เลือกใช้งานก็ปิดตรงรีโมทก่อนก็ได้ครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็มาปิดตรงสวิตช์นะครับ ไฟดับก็ เป็นนั้นว่า ปิดสมบูรณ์แบบนะครับ โอเคครับสำหรับ การทดสอบนะครับ บอร์ดควบคุมนะหัวพ่นยานะครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ